เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมาเล่น mage นะคะ แต่ตอนนี้ฉันโดนแย่ง mage ไป ฉันก็ต้องมาเล่น support นะคะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้ฉันจะมาแบน ฉันจะแบน แบนเลยค่ะ มูลาดค่ะ ฉันไม่ชอบนางค่ะ แบนนางไปเลยค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ ถึงตาเราเลือกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาเลือกตัวละครกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ฉันเล่น support งั้นฉันขอเลือก อืม ตัวไหนดีอะ ตัวไหนดีอะเธอ อืม เอา อะไรดีอะแก ตัวอะไรดีอะเธอ อืม ฮะ อืม ฉันงั้นฉันเอาลูอี้แล้วกันนะคะทุกคน โอเคค่ะ มาค่ะ ตอนนี้ฉันก็มาค่ะ ฉันจะเป็น ฉันจะเล่นลูอี้นะคะ ถือว่าเป็นคลิปมารีวิว skin rank ของลูอี้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ฉันจะมาเล่นน้องลูอี้นะคะ มาดูกันนะคะว่าดิฉันจะเล่นน้องเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนค่ะ ไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดใช่ไหมคะ เอาบัตมาเลน mage เนี่ย บ้าบอคอแตกค่ะ หยิบ mage มาสิคะ จะมาหยิบบัตอะไรคะ ตายแล้วค่ะ ตานี้ชิบหายแน่นอนค่ะ ทีมเราไม่มี mage ค่ะ ตายแล้วค่ะ ถ้าให้ฉันเปลี่ยนไปเลือก mage ก็ไม่ทันแล้วนะคะ ทุกคนแย่มาก ตานี้แย่มาก หายนะเข้าแล้วค่ะทุกคน อะไรคะ ไม่สนุกนะ ไม่สนุกด้วยนะคะ ไม่สนุกด้วยนะคะ ทำไม ถ้าไม่เล่น mage ทำไมถึง ไม่ให้เราเล่นแทนล่ะคะ ตายแน่เลยค่ะตานี้ อุ๊ย ตายแน่ ชิบหายมาก ชิบหายฉายที่นี่แน่นอนค่ะทุกคน โอเคค่ะ เราก็ต้อง move on อย่างเดียวค่ะ ตายเป็นตายค่ะตานี้ มาค่ะ ลูอี้ลูก โอเคค่ะ โอเคค่ะ ดูสิคะ ทีมเราไม่มี mage เลยค่ะ แย่มาก แย่มาก แย่มากจริงๆค่ะตานี้ แรงด้วยนะคะเนี่ย อุ๊ย ฉันกลัวดาวฉันตกมากเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ งั้นวันนี้เราก็ต้องเอาน้องลูอี้มาสู้ชีวิตกันอีกแล้วนะคะทุกคน มาดูกันค่ะว่า จะรอดไหม จะชนะไหมคะ เป็นกำลังใจให้ลูอี้หน่อยนะคะทุกคน ถามว่าฉันเล่นน้องเป็นไหม ก็พูดเลยนะคะว่าไม่เป็นค่ะ และซึ่งฉันมาโซโล่เดี่ยวด้วยนะคะ ไม่มีเพื่อน ยิ่งชิบหายเข้าไปใหญ่ค่ะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ มาดูกันนะคะว่าจะไหวไม่ไหวนะคะ มันต้องไหวค่ะ move on อย่างเดียวค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
โอเคค่ะ
โอ วี
มาค่ะ เกิดมาแล้วค่ะทุกคน ไปค่ะตอนนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฉันต้องไปช่วยบัตนะคะ เพราะว่านางมาเล่นเลนกลาง ฉันงงมากค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ มาช่วยบัตก่อนค่ะ เพราะว่าฉันก็ถือว่าเป็นแท้งกึ่ง mage นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะ support กึ่ง mage สิ พูดผิด โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ อะไรคะ อะไรคะ อย่านะคะ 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 อย่าเข้ามานะคะ โอ้ เอาไปกินค่ะ โอเคค่ะ เลนล่างเขาตีกันไม่มีใครดูเลยค่ะ ดิฉันก็ต้องไปสิคะ รออะไรคะ ตอนนี้ดิฉันก็ต้องไปสิคะ แล้ว offlane ไปทำอะไรอยู่คะ ทำไมไม่เฝ้าเลนตัวเองคะเนี่ย โอ๊ย ตายค่ะ ตายค่ะ แบบนี้ก็ชิบหายแล้วค่ะ ชิบหายจริงๆค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ กลับมาช่วยบัสก่อนค่ะ เอาไปค่ะ โอ้ โอ๊ย ตายแน่ ฉันตายแน่ตานี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาค่ะ มา โอเคค่ะตี
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อาเลน ไม่ค่ะ อาเลน หยุดค่ะ อย่าตีป้อมฉันค่ะ
โจมตี
ออกไปค่ะ อาเลน
เอาเลน
อะไรคะ ออกไปค่ะ ป้อมฉันค่ะ โอเคค่ะ กลับไปหาเพื่อนค่ะ เป็น support นะคะ ตอนนี้ฉันต้องกลับไปหาเพื่อนช่วยบัสก่อนค่ะ เขานัวเนียกันอยู่บนค่ะ ฉันต้องไปช่วยค่ะ ฉันมาแล้วค่ะ เอาฉันไป เอาลูกบอลฉันไปกินค่ะ เออ จัดการมันเลยค่ะหมี เอามันเลยค่ะ ตบมันเลยค่ะ ตบมันเลยค่ะ เออ หนีไปได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะ เช็คพุ่ม ว้าย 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 ฟอร์เรน นางฟอร์เรน อย่านะยะ อย่านะยะ อย่านะ อย่านะยะ โอ๊ย ตายแล้วค่ะ ตัวใครตัวมันค่ะ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
โอ๊ยตายแล้ว โอ๊ย ชิบหายจริงๆค่ะ เอาไปกินค่ะ เอาไปค่ะ
skill ultimate
โอเคค่ะ มาค่ะ
ยังไม่พร้อม
กลับมาค่ะ กลับมาเลนตัวเองค่ะ
ultimate ยังไม่พร้อม
ไม่ใช่เลนตัวเองสิอีดอก ฉันลืมไปว่าฉันเป็น support เออ กลับมาเคลียร์อาเลนก่อนค่ะ เออ ไล่นางไปก่อนค่ะ ไล่นางไปก่อน ตี creep ค่ะ เออ มาสักทีอีแพนด้า ไปทำอะไรอยู่ ทำไมไม่เฝ้าเลนตัวเอง อะไรคะ ตามอะไรฉันมา ไปเฝ้าเลนตัวเองค่ะ อย่าค่ะ โอเคค่ะ อืม โอเคค่ะ ตีค่ะ ตีช่วยค่ะ ตีช่วยค่ะ โอ๊ย ค่ะ ฉันออก ล้างสถานะก่อนค่ะ ตีป้อมค่ะ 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 เอาป้อมเขาค่ะ โอเคค่ะ เราได้มังกรมาแล้วค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ อุ๊ย อะไรเนี่ย <chuckles> โอเคค่ะ มาค่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคค่ะฉันต้องอยู่เลนกลางค่ะ เพื่อช่วยค่ะ ตอนนี้ โอเคค่ะ เคลียร์ค่ะ เคลียร์ creep ค่ะ เคลียร์ creep เคลียร์ เคลียร์ ตี โอ๊ย อะไรเนี่ย กลับ กลับค่ะ กลับค่ะ โอ๊ย กลับไม่ทัน โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะ เอาเลือดค่ะ ตอนนี้ โอเคค่ะ กลับมาค่ะ กลับมาค่ะ เคลียร์ creep ก่อนค่ะ เคลียร์ creep ค่ะ โอ้ย เคลียร์ creep ค่ะ อะไรคะ ฟอร์เรน กลับค่ะ กลับไปช่วยเลนกลางค่ะ ตี creep ค่ะ ปล่อย skill ไปเลยค่ะ โอเคค่ะ โอเค ตีค่ะ ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันเหนื่อยมากเลยค่ะ ฉันพาน้องลูอี้มาสู้ชีวิตสุดๆค่ะ โอเคค่ะ ได้รองเท้ามาแล้วค่ะ โอเค
super creep กำลังถูก
ค่ะ มาค่ะ มาช่วย carry เราค่ะ ว้าย โอเคค่ะ มันมาแล้วค่ะ มันมาแล้วค่ะ ตีมันเลยค่ะ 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 เอามันเลยค่ะ เอามันเลย อืม อ้าย อ้าย อย่า อย่าล้างสถานะค่ะ โอ๊ย ว้าย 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 อะไรคะ บินอะไรคะ วาง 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 กดมั่วเลยค่ะ กดมั่วเลยค่ะ ตอนนี้ โอ๊ย กด skill มั่วเลยค่ะ เลิศมากค่ะ ทาเฟนนี่ลูก โอเคค่ะ วางหลุม warp ให้เขากลับค่ะ ส่วนฉันจะ warp กลับค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ มาค่ะ ไปเคลียร์เลนก่อนค่ะ นางเอาป้อมเราไปแล้วค่ะ ไม่มีใครเฝ้าป้อมเลยค่ะ อเลนหยุดนะยะ อย่ามาเอาป้อมฉันยะ อเลน ตี creep ค่ะ ตี creep ค่ะ ตีค่ะ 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 ตายเสีย เออ ตายสิ เออ ตี creep ค่ะ ตี creep ยาวๆเลยค่ะ ตอนนี้ ดิฉันก็ตีเบานะคะ เพราะฉันเป็น support ฉันไม่ใช่ mage นี่ยะ ฉันไม่ใช่ assassin ฉันไม่ใช่ fighter นะคะ ให้มาฉันมาเคลียร์ creep โอ้ย เหนื่อยค่ะ และอีพวกนั้นไปทำอะไรคะ ดูสิคะ ป้อมเราเกือบจะโล้นอยู่แล้วค่ะเนี่ยตอนเนี้ย โอเคค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวฉันช่วยค่ะ โอ้ เออ โอ้ย ตายค่ะ ตายค่ะ ตานี้ โอ้ย
ป้อมเลนมังกรของเรา
ไม่เป็นไรค่ะ
Your tower has been
สู้ชีวิตกันไปค่ะ
An ally has been defeated.
โอเคค่ะ เคลียร์ค่ะ เคลียร์ค่ะ เปิดวาร์ปโง่ๆแล้วค่ะ ตอนนี้ โอ้ โอเคค่ะ ตีค่ะ ตีทีตายสิยะ เออ ตายยากมาก วางวาร์ปค่ะ อ้าย ว้าย อย่าบินค่ะ อย่าบิน ฉันไม่ให้บินไงคะ เออ เอาไปเลยค่ะ เลิศค่ะ เลิศ โอเคค่ะ ตอนนี้ฉันต้องฮิวเลือดก่อนนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ นางฟอร์เรนหยุดเลยนี่ยะ วางวาร์ปค่ะ ฉันจะกลับแล้วค่ะ ไม่ไหวค่ะ ยอมเสียค่ะ วิเราได้ dark มาแล้วค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ กลับมาเลนกลางแล้วค่ะ โอเคค่ะ โอ้ย ตายค่ะ ตายแน่ตานี้ ว้าย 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 อะไรคะ โอ้ย เคลียร์ creep ค่ะ เออ ทาฟินนี่ลูก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นางฟอร์เรน หยุดค่ะ นางฟอร์เรน ฉันบอกให้หยุดไง เอา carry ฉันทำไมไม่มากับฉันยะ โอ๊ย อะไรวะเก็บแบบแบบแบบแวนเหรอ นางแวน ย่า ย่า เปิดวาร์ปโง่ๆแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่รู้แล้วค่ะ กดมั่วแล้วค่ะ ตายเลยค่ะ โอ้ย ตายแล้วค่ะ เจ็ดต่อสิบค่ะ ชิบหายมากค่ะตานี้ ทีมเราพลาดตรงไม่มี mage นี่แหละค่ะ ไม่มีตัว damage เลยค่ะ ตานี้ฉันคงต้องรับบทเป็น mage สาวเฉพาะกิจแล้วค่ะ ตอนนี้ฉันจะต้องเล่นลูอี้สาย mage แล้วค่ะ เออ ฉันจะออก sup ครึ่ง mage ครึ่งแล้วกันค่ะ ไม่สนแล้วค่ะ ตอนนี้ ฉันจะเป็นลูอี้ mage สาวเฉพาะกิจนะคะวันนี้ โอเคค่ะ เพราะว่าเพื่อนไม่มี mage เลยค่ะ ไม่มีใครหยิบ mage มาเลย งั้นดิฉันก็จะเป็น mage เฉพาะกิจให้ค่ะ ถึงฉันจะมี skill ตีเวทแค่ skill เดียวก็เถอะค่ะ โอเคค่ะ อะไรคะ จะเอาบูแดเลสฉันเหรอ ฉันไม่ให้ค่ะ อย่า โอ๊ย อย่า เปิดวาร์ปโง่ๆแล้วค่ะ ตอนนี้ไม่ไหวค่ะ ล้างสถานะไปค่ะ ว้าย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  โอ๊ย เกือบตายค่ะ เกือบตุยเย่แล้วค่ะ โอ๊ย กลับมาฮิวก่อนค่ะ โอ๊ย ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหว วันนี้ดิฉันจะเป็นลูอี้ mage สาวเฉพาะกิจนะคะ เออ ออก sup ครึ่ง mage ครึ่งแล้วกันค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ตีค่ะ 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 เออ โอ๊ย โอเคค่ะ เราได้ป้อมเขาแล้วค่ะ ว้าย เขาปล่อย dark มาแล้วค่ะ เลนบนค่ะ ว้าย เราก็เสียป้อมไปอีกแล้วหนึ่งค่ะ แย่แล้วค่ะ ตานี้แย่มากค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้แย่มาก อ้าย จะเอาบูฉันเหรอ ฉันไม่ให้ ฉันไม่ให้ ว้าย นางได้บูฉันไป แย่แล้ว แย่แล้วค่ะ เอาเลยเพื่อน เอาเลยเพื่อน ไม่ต้องห่วงใส่สุดเลยค่ะ มาค่ะ โอ๊ย นางหนีไปทันค่ะ เอาเลยค่ะ แพนด้า จัดการมันเลยค่ะ ฟาดมันเลยค่ะ ฟาดมันเลยค่ะ ยิงเลยค่ะ ทาเฟนี่ ยิงเลยค่ะ เออ เออ เอาเลยค่ะ ลุยโลดค่ะ ลุยโลด โอเคค่ะ นางเข้าป้อมค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ฮิวให้เพื่อนค่ะ โอเคค่ะ ตีค่ะ ตีค่ะ โอเคค่ะ วางวาร์ปโง่ๆค่ะ เผื่อมีใครกลับ อ่ะ เพื่อนไม่กลับนะคะ เราก็ไม่กลับนะคะ เพราะว่าเลือดเรายังเยอะอยู่ โอเคค่ะ ว่าเพื่อนกำลังนัวเนียกันอยู่ค่ะ ดิฉันก็ไปเลยค่ะ เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ วางวาร์ปโง่ๆค่ะค่ะ ไปเลยค่ะ ว้าย แพนด้าตุยไปแล้วค่ะ ฉันกลับทันค่ะ โอเคค่ะ ฉันเกือบตุยค่ะ โอเคค่ะ ทาฟินนี่ ฉันก็ล้มไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ บัตบัตฉันก็ตุยไปอีกหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เหลือใครกันนะ โอเคค่ะ ฉันก็ต้องมา โอ๊ย อย่า อย่า โอ๊ย ว้าย ว้าย อย่า อย่า โอ๊ย อย่า อย่า โอ๊ย อย่านะคะ อย่า ไม่เอาค่ะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาค่ะ ไม่เอา โอ๊ย ไม่ไหวแล้วค่ะ โอเคค่ะ เคลียร์ตีไปมั่วๆเลยค่ะ ปล่อย skill มั่วๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ฉันลนมากค่ะ ตอนนี้ ว้าย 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 อย่า อย่า ฉันบอกว่าอย่าไง อย่าไง อย่า อย่าไง โอ๊ย เกือบค่ะ เกือบ ดีนะคะ ฉันถึกอยู่ โอเคค่ะ หิวเลือดค่ะ หิวเลือดค่ะ โอ๊ย โอ๊ย ตาย ตาย ตาย
My name was bestowed upon me by the ancient
อืม ฉันขอออกเกราะกันเวทก่อนนะคะ ตอนนี้ ขอออกไอเทมชิ้นนี้ก่อน เดี๋ยวฉันจะไปออกเวทแบบเต็มที่เลยค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ โอเคค่ะ อะไรคะ อะไรคะ ว้าย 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 โอ๊ย เกือบตายค่ะ วางวาร์ปโง่ๆกดตายเลยค่ะ ตุยไปเลยค่ะ เอาเลยค่ะ ทาเฟนี่ เอามันเลยค่ะ แพนด้า จัดการมันเลยค่ะ จัดการแวนเลยค่ะ แพนด้า เอาเลยค่ะ ตบมัน ตบมันค่ะ ทาเฟนี่ ลุยค่ะ เออ เลิศค่ะ โอเคค่ะ โอ๊ย โอ๊ย ตานี้ถือว่าเหนื่อย เหนื่อยจริงค่ะ เหนื่อยมาก โอเคค่ะ ตานี้ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันสู้ชีวิตอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ฉันพาน้องลูอี้มาสู้ชีวิตมากค่ะ ว้าย เลนล่างค่ะ เลนล่างค่ะ เลนล่าง โอ๊ย ฉันจะเกิดภายใน สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ ไปค่ะ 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 จัดการมาเลยค่ะ จัดการมาเลยค่ะ ลุยเลยค่ะ บัส เอามันเลยค่ะ เอามันเลย เลนกลางก็มาค่ะ โอ๊ย ตายแน่กู ตอนนี้กูจะไปเลนไหนดี งงอยู่นะเนี่ย โอ๊ย ว้าย โอ๊ย อ้าย อย่าเอาป้อมฉัน อย่า อย่า ไม่ ไม่ เอามันเลยค่ะ เอามันเลยค่ะ ยิงมันเลย ลุมมันเลยค่ะ ตบมันเลยค่ะ ตบมันเลย เออ อย่ามั่นค่ะ เออ ตอนนี้ฉันไม่ออกของซับแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ ไหนคะ ฉันต้องการ อยู่ไหนนะ มงกุฎ มงกุฎฉันอยู่ไหน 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 อ๋อ อยู่นี่ไง โอเคค่ะ ฉันออกมงกุฎแล้วค่ะ ตอนนี้
From strange
ฉันจะเป็นลูอี้เมดสาวแล้วค่ะ เออ เคลียร์ creep ค่ะ โอ้ย โอเคค่ะ โอเคค่ะ ตีค่ะ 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 เออ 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 โอเคค่ะ
If I imagine
อุ๊ย ว้าย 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 อะไรคะ อะไรคะ ว้าย อุ๊ย ตายแล้วค่ะ เคลียร์ค่ะ เคลียร์ creep ค่ะ โอ๊ย โอ๊ย ตีค่ะ อะไรคะ อะไรคะ โอ๊ย ไม่ไหวค่ะเนี่ย ลุยเลยค่ะเพื่อน รอฉันก่อนค่ะ วางวาร์ปโง่ๆกด skill พลาดค่ะ ลั่นค่ะ มือลั่น
I love walking
ว้าย อะไรคะ อะไรคะ เออ อะไรคะ อะไรคะ โอ๊ย อืม อะไรเนี่ย เอาไปฉันกินค่ะ เอา skill ฉันไปกิน อุ๊ย แรงอยู่นะ ถ้าฉันออกเวทครบหมดเลยนี่นะ อืม รู้สึกว่า อืม ได้ content ใหม่เพิ่มแล้ว ลูอี้สาย mage ไหมนะ โอเคค่ะ ตอน ว้าย อะไรเนี่ย โอ๊ย อ๊าย ว้าย โอ๊ย โอเคค่ะ โอ๊ย เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะเพื่อน ลุยเลยเพื่อน ทาเฟนี่ ยิงเลยค่ะ ยิงมันเลยค่ะ ยิงมันเลยค่ะ เออ โอเคค่ะ ไล่มันไปได้ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ ดิฉันมาเคลียร์ creep ก่อนค่ะ เคลียร์ค่ะ เคลียร์ค่ะ เออ โอ๊ย โอ๊ย ตาย ตายสิ เออ
My name was bestowed upon me.
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ฉันออกเวทอย่างเดียวแล้วค่ะตอนนี้ ไว้เขาตี dark กันอยู่ ฉันต้องไปช่วยค่ะ ฉันต้องไปช่วยบัสค่ะ บัสหนีไปค่ะลูก หนีไปค่ะ หนีไปค่ะลูก โอ๊ย ฉันบอกให้หนีไงวะ โอ๊ย ทำไมไม่หนีลูก โอ๊ย เอามันเลยค่ะ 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 เอามันเลย เอามันเลย เออ ดีค่ะ ลูกฉันไม่ตาย ไม่เป็นไรค่ะ
An ally has been defeated.
ต่อไป ชิ้นต่อไปฉันจะออกสมุดเวทนะคะ ฉันจะเป็นเมดสาวร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะตอนนี้ โอเคค่ะ มาค่ะ ระหว่างนี้ฉันก็ต้องรอค่ะ รอได้มงกุฎก่อนค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ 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 มา ฉันเกิดแล้วค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ โอเคค่ะ เดินไปค่ะ โอ้ย ตายค่ะ ดูกันนะคะว่า นี่ค่ะ คือเพื่อนไม่มีใครออกเวทนะคะ ก็เลยฉันต้องออกเวทอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ โอเคค่ะ เคลียร์ creep ค่ะ เคลียร์ creep ค่ะ เออ โอเคค่ะ ได้มงกุฎเวทมาแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ สมุดเวทนะคะ สมุดเวทค่ะ สมุดเวท เออ โอเคค่ะ โอเคค่ะ อุ๊ย ก็แรงอยู่นะ ก็แรงอยู่นะ ก็ถือว่าได้อยู่นะ อุ๊ย น่าสนใจนะเนี่ย คลิปต่อไปอาจจะเป็นลูอี้สาย mage เลยก็ได้นะ เออ คอนเทนต์ไงคะ แต่ skill นางมันมีแค่ skill เดียวเนาะที่ตีเวทเนาะ อ๋อ โอเคค่ะ เราได้ Dark ค่ะ ช่วยเพื่อนตี Dark แล้ว โอเคค่ะ เราได้ Dark มาแล้ว ว้าย เขานัวเนียกันอยู่ค่ะ ฉันต้องกลับไปค่ะ มาแล้วค่ะ ฉันมาช่วยแล้วค่ะ มาช่วยแล้วค่ะ เอามันเลยค่ะ เอามันเลย เอามันเลยค่ะ เอามันเลย เลิศค่ะ โอเคค่ะ ปล่อย Dark เลนกลางเหรอคะ ทำไมไม่ปล่อยเลนบนหรือเลนล่างนะคะ มาปล่อยเลนกลางทำไม โอ๊ย ไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ เอาป้อมเขาค่ะ ลุยป้อมอย่างเดียวค่ะ ตอนนี้ไม่สนแล้วค่ะ ไม่สนแล้วค่ะ ตีคี ตีป้อมค่ะ ตีป้อมค่ะ ช่วยกันตีสิคะ ไปสิคะ อะไรคะแวน หยุดค่ะ หยุด ฉันบอกให้หยุดไง อ๊ะ โอ๊ย เอามาเลยค่ะ Dark ตีป้อมเลยค่ะ ตีป้อมมันเลยค่ะ ไม่สนแล้วค่ะ ไปสุดค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก็ชนะมาแบบสู้ชีวิต โอเคค่ะ ตานี้ดิฉันรู้สึกว่า ดิฉันเหนื่อยมากนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ โอ้ ก็เลิศอยู่นะคะเนี่ย โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าดิฉันพาน้องลูอี้มาสู้ชีวิตมากค่ะ แล้วก็น้องลูอี้รับบทเป็นเมดเฉพาะกิจนะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ฝากกดติดตามหน่อยนะ นะคะ ขอร้องนะคะ นะ นะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ See you again tomorrow ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาดูกันนะคะว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ ขอดูสกอร์หน่อยค่ะ โอเคค่ะ ซับเต็มที่เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย